หม้อใบเนี้ยเขาทิ้งละซึ่งผมไปเจออยู่ไอ้ร้านขยะรีไซเคิลผมซื้อมาห้าสิบบาทเดี๋ยวผมจะทำให้เกิดประโยชน์และรู้ค่าพลังงาน อันนี้คือหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยปกติแล้วมันอยู่ที่ร้านขยะร้านขยะร้านรับซื้อเศษเศษเหล็กบังเอิญผมทำเตาเผาขยะไม่มีปล่องควัน ผมก็มาเจอตัวตัวเนี้ยซึ่งมันมีอายุการใช้งานเนี่ยเยอะกว่าเหล็กแน่นอนถังห้าสิบลิตรหรือถังร้อยลิตรเอามาทำเป็นปล่องเนี่ยปีเศษๆหรือไม่ถึงปีมันก็ผุหมดแล้วตอนนี้ผมใช้มาสามปีแล้วก็ยังโอเคอยู่ครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมไปเรียนหลักสูตรพลังงานมาผมไปเจอไอ้นี่เตาชีวมวล ซึ่งมีขนาดเล็กที่ก็หุงต้มนี่แหละเออทำไมลูกเล็กนิดเดียว มันเผาแล้วมันไม่เกิดมลพิษมันไม่มีควันไม่มีอะไรการเผาไหม้ค่อนข้างสมบูรณ์ผมก็ปรับแผนใหม่ตรงที่ว่า ไอ้ห้องที่ว่าใส่ขยะเนี่ย ผมก่อเป็นอิฐขึ้นมาแล้วก็ปูนที่เราผสมเนี่ยเราก็ใส่ขี้เถ้าเยอะๆหน่อยเพื่อให้ที่ให้มันยืดหยุ่นได้ก่อขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็ขัดปล่องผมก็เข้าไปในร้านรีไซเคิลไปเจอปุ๊บก็ไปเจอหม้อก๋วยเตี๋ยวลูกมาสี่ห้าสิบบาทขายเป็นกิโลเรามาเลาะข้างในออกให้หมดให้มันเป็นโล่ง แล้วก็เรามาผ่าข้างบนทำเป็นปล่องแล้วก็ ผ่าข้างเพื่อเติมอากาศถ้าเราทำปล่องขึ้นมาปุ๊บเนี่ยใช้แต่เหล็กพันเนี่ยต้องเข้าใจว่าของใหม่ปุ๊บเนี่ยลูก สี่ห้าพันแน่นอน เราก่อเป็นสองชั้นชั้นแรกก่อมาสิบห้าเซนแล้วเราใส่ตะแกรงเพื่อที่จะเติมอากาศทางด้านล่างให้อากาศตึกขึ้นมาได้ไม่ให้มันอับอากาศ แล้วก็เราก่อขึ้นมาประมาณสัก อิฐสักก้อนหรือสองก้อนนี่แหละแล้วก็เจาะรูรอบข้างบนแล้วก็เจาะรูอีก สองชั้นชั้นละแปดช่องทีนี้เราก็ก่อด้านด้านนอก อีกชั้นหนึ่งเอามาปิดจากชั้นในกับชั้นนอกเนี่ยให้ห่างประมาณเจ็ดเซนถึงสิบเซน เพื่อที่อากาศมันมันไซโคลนมันวนได้แล้วก็ก่อขึ้นมาเสร็จปุ๊บเทฝาปิดทับเลยครับแล้วก็เจาะรูข้างบน ไว้เติมขยะหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราเอาไปครอบเพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้ ช่องลมเนี่ยห่างมันเจ็ดเซน เจ็ดเซนปุ๊บเราก็ก่อ ด้านนอกออกมา สูงประมาณเจ็ดสิบเซนครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเซนได้แต่อย่าสูงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาใส่ขยะเนี่ยใส่ลำบากช่วงเราเผาสังเกตได้พออากาศยกเนี่ย ภายในมันเริ่มร้อนปุ๊บเนี่ยควันจะไม่ไม่ไม่ค่อยมี เพราะเป็นตัวเนี่ยเป็นตัวยกอากาศแล้วก็อากาศจะเติมเข้าทางนี้สำคัญตรงเนี้ยมันจะไม่ร้อนเลยไอ้ปล่องเนี่ยสูงสูงเนี่ยยิ่งสูงยิ่งดี มันจะช่วยดูดอากาศทำให้อากาศยกตัวขึ้นความร้อนยิ่งเยอะมันก็การเผาไหม้ก็ยิ่งสมบูรณ์เดือนบางทีบางครั้งเดือนเดือนกว่าเรายังไม่ได้เผาเลยจนกว่ามันจะเต็มอ่ะพอจะเผาปุ๊บเราก็ปล่องขึ้นไปครอบปั๊บก็จุดสิบห้านาทีหมด ถ้าปล่องกับเตนเลสก็ประมาณห้าห้าหกพัน บวกกับไอ้เตาก็ประมาณตกเป็นหมื่น แต่ถ้าเราเอาตัวเนี้ยเอาหม้อก๋วยเตี๋ยวมาสร้างมาอะไรนะก็ปล่องเนี่ยก็อยู่ประมาณร้อยกว่าบาท ก็ลดต้นทุนประมาณห้าหกพันบาทสบายสบายสามสี่ปีแล้วผมไม่ได้จ่ายค่าขยะชาวบ้านเนี่ยเก็บเป็นเดือนเนี่ยมันจ่ายได้ห้าสิบบาทบางคนบอกว่าจ่ายได้ห้าสิบบาทแค่สิบบาทกระจอกกระจอก แต่อบตดิ เขาเก็บรวมๆเยอะปุ๊บเนี่ยเอาไปทิ้งอ่ะเขาจ่ายเป็นตันเพราะอบตไม่มีที่ทิ้งขยะ จ่ายปีเป็นล้านล้านแทนที่จะเอาเงินตัวนั้นน่ะเรามาทำตรงเนี้ยเอาเงินตัวนั้นน่ะ ไปบริหารอย่างอื่นใช่ไหมครับตอนนี้ทำแบบเนี้ยประมาณห้าสิบหลังคาเรือนทุกคนช่วยกันทำนะผมว่าน่าจะโอเคอะ